การสร้างปุ่ม การสร้างปุ่มใน Canva เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลิงก์ไปยังที่ต่างๆที่ท่านต้องการ เมื่อท่านเลือกเทมเพลตและกำหนดขนาดเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกท่านเลือกมาที่องค์ประกอบค่ะ คลิกค้นหาองค์ประกอบ ตัวอย่างเช่น พิมพ์คำว่าปุ่ม หรือจะพิมพ์คำว่า button เพื่อให้ค้นหาตัวเลือกที่หลากหลายได้นะคะ เลือกปุ่มที่ท่านต้องการได้เลยค่ะ เมื่อได้ปุ่มที่ทุกท่านต้องการแล้ว สามารถกำหนดขนาดปุ่ม ย่อหรือขยายได้ตามความเหมาะสมค่ะ หลังจากนั้นเพิ่มข้อความให้กับปุ่มของเราค่ะ เลือกมาที่ข้อความค่ะ คลิก เพิ่มกล่องข้อความค่ะ พิมพ์ข้อความของท่านลงไปได้เลยค่ะ เลื่อนข้อความให้อยู่ในปุ่มค่ะ ปรับขนาดข้อความให้เหมาะสมกับปุ่มได้เลยค่ะ เมื่อทุกท่านได้ข้อความเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้เรายังสามารถตกแต่งส่วนประกอบอื่นๆ ให้ปุ่มดูสวยงามขึ้นได้นะคะ เลือกกลับไปที่องค์ประกอบปุ่มค่ะ คลิกค้นหาส่วนประกอบ ที่ท่านต้องการตกแต่งปุ่มได้เลยค่ะ คลิก ปรับขนาด จัดรูปแบบ การเชื่อมโยงลิงก์ใน Canva จากวิดีโอที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องของการสร้างปุ่ม เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการลิงก์ไปยังที่ต่างๆ ต่อไปจะเป็นวิธีการเชื่อมโยงลิงก์ค่ะ เราสามารถกำหนดการเชื่อมโยงลิงก์ไปยังที่ต่างๆ ตัวอย่างเช่น การเชื่อมโยงลิงก์ไปยังเอกสาร PDF การเชื่อมโยงลิงก์ไปยังเอกสาร Google Doc หรือการเชื่อมโยงลิงก์ไปยัง Google Form เพื่อทำแบบทดสอบ หรือแบบสอบถามได้ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมโยงลิงก์ไปยังหน้าอื่นๆของเว็บไซต์ได้ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ การเชื่อมโยงลิงก์ไปยังเอกสาร PDF ค่ะ คลิกปุ่มที่เราต้องการเชื่อมโยงนะคะ คลิกขวาค่ะ เลือกคำสั่งลิงก์ค่ะ เราสามารถค้นหาหรือกรอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ ให้เราทำการเข้าเมลให้เรียบร้อย ไปยังไดรฟ์ของเราค่ะ ค้นหาเอกสาร PDF ค่ะ ยกตัวอย่าง เอกสารแผนการจัดการเรียนรู้ PDF ค่ะ เลือกแชร์ค่ะ กำหนดสิทธิ์การเข้าถึงค่ะ คัดลอกลิงก์ค่ะ กดเสร็จสิ้น หลังจากนั้นกลับมายังหน้าต่าง Canva ของเราค่ะ นำลิงก์มาวางค่ะ คลิกขวา เลือกคำสั่งวางค่ะ กดเสร็จสิ้นค่ะ ปรากฏลิงก์บริเวณเหนือปุ่ม แสดงถึงการเชื่อมโยงเรียบร้อยค่ะ การเชื่อมโยงลิงก์ไปยังเอกสาร Google Doc ค่ะ คลิกมายังปุ่มที่ท่านต้องการเชื่อมโยงได้เลยนะคะ คลิกขวาค่ะ เลือกคำสั่งลิงก์ ค้นหาลิงก์ของเราค่ะ เข้าเมลของท่านนะคะ เลือกไดรฟ์ของท่านค่ะ เลือกเอกสาร Document ค่ะ เมื่อได้เอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกท่านเลือกที่แชร์ค่ะ กำหนดสิทธิ์การเข้าถึงค่ะ คัดลอกลิงก์ค่ะ กดเสร็จสิ้น กลับมายังหน้าต่าง Canva ของเราค่ะ เลือกวางลิงก์ได้เลยค่ะ คลิกขวา วางค่ะ ปรากฏลิงก์บริเวณเหนือปุ่ม กดเสร็จสิ้น ปรากฏลิงก์บริเวณเหนือปุ่ม แสดงถึงการเชื่อมโยงเรียบร้อยค่ะ ต่อไป การเชื่อมโยงลิงก์ไปยัง Google Form เพื่อทำแบบทดสอบหรือแบบสอบถามค่ะ คลิกปุ่มที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ คลิกขวาค่ะ เลือกลิงก์ค่ะ ค้นหาลิงก์ของเรา กลับมาที่เมลนะคะ เลือกไดรฟ์ของเราค่ะ ค้นหาแบบทดสอบหรือแบบสอบถามค่ะ เมื่อได้เรียบร้อยแล้ว ให้ทุกท่าน Copy ลิงก์ค่ะ กลับมายังหน้าต่าง Canva ของเราเพื่อดำเนินการกรอกลิงก์ค่ะ คลิกขวา กดวางลิงก์ค่ะ คลิกเลือกเสร็จสิ้น ลิงก์ขึ้นบริเวณเหนือปุ่ม แสดงถึงการเชื่อมโยงเรียบร้อยค่ะ การเชื่อมโยงลิงก์ไปยังหน้าอื่น ๆ ของเว็บไซต์ คลิกเลือกปุ่มที่เราสร้างไว้ได้เลยค่ะ คลิกขวา เลือกลิงก์ เลือกหน้าที่เราต้องการเชื่อมโยงได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่น ต้องการให้กลับไปหน้าแรกนะคะ กดเสร็จสิ้นค่ะ มีลิงก์บริเวณเหนือปุ่ม แสดงถึงการเชื่อมโยงเรียบร้อยค่ะ ท่านสามารถทดสอบปุ่มของท่าน โดยการคลิกตัวอย่างค่ะ ลิงก์แรกกำหนดการลิงก์ไปยังเอกสาร PDF ค่ะ ทดสอบคลิกค่ะ เชื่อมโยงมายังเอกสาร PDF เรียบร้อยค่ะ ทดสอบลิงก์การเชื่อมโยงเอกสารไปยัง Google Doc ค่ะ คลิกเพื่อเชื่อมโยงค่ะ เชื่อมโยงเอกสารมายัง Google Doc เรียบร้อยค่ะ ทดสอบลิงก์ คลิกเพื่อทำแบบทดสอบ เชื่อมโยงไปยัง Google Form ค่ะ เชื่อมโยงมายัง Google Form เพื่อทำแบบทดสอบเรียบร้อยค่ะ ทดสอบลิงก์ การลิงก์ไปยังหน้าอื่น ๆ เช่น ลิงก์เพื่อกลับหน้าแรกค่ะ ดำเนินการลิงก์กลับหน้าแรกเรียบร้อยค่ะ เมื่อหากเกิดข้อผิดพลาดในการเชื่อมโยงลิงก์ ท่านสามารถแก้ไขลิงก์หรือลบลิงก์เพื่อทำการลิงก์ใหม่ได้ดังนี้ค่ะ คลิกลิงก์ค่ะ กดเพิ่มเติม แก้ไขลิงก์ค่ะ วางลิงก์ใหม่ หรือกำหนดการเชื่อมโยงใหม่ได้เลยนะคะ เท่านี้ก็จะเป็นการสร้างปุ่มใน Canva เรียบร้อยค่ะ
การเผยแพร่เว็บไซต์ Canva เมื่อทุกท่านสร้างผลงานเว็บไซต์ Canva เสร็จแล้ว ก็จะมาถึงขั้นตอนของการแชร์ หรือการเผยแพร่ผลงานกันนะคะ ก่อนอื่นให้ทุกท่านตรวจสอบความเรียบร้อย โดยการคลิกตัวอย่าง ตรวจสอบลิงก์ ตรวจสอบลิงก์ต่างๆ ตรวจสอบข้อความ เมื่อมั่นใจว่าเว็บไซต์ของท่านถูกต้องและเรียบร้อยแล้ว กดปิดค่ะ เลือกมาที่แชร์ค่ะ กำหนดระดับการเข้าถึงค่ะ คลิก เลือกให้ทุกคนที่มีลิงก์เข้าถึงเว็บไซต์ Canva ได้ค่ะ กำหนดการแก้ไขค่ะ ให้ทุกท่านเลือกชมเว็บไซต์ Canva แบบดูได้ค่ะ คัดลอกลิงก์ค่ะ นำลิงก์ที่ได้ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ เพื่อรับชมผลงานของเราได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับการแชร์ผลงานจาก Canva ค่ะ